คราวนี้เราก็มาโซนอาหารนะคะ
ข้างนี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวค่ะกลับเข้ามาข้างนี้ มาค่ะโซนอาหารนะคะ ของกินเยอะแยะเลย ของกินเยอะๆเลยนะคะ ทุกคน ตามป้าถามานะคะ ปลาหมึกน่ากินมากเลย เห็นไหมคะ อันนี้คือข้าวหลามนะคะ อันนี้ไส้อั่ว ไส้อั่ว แล้วก็ไส้กรอกหมูวุ้นเส้น ยังมาทันนะคะทุกคน งานปิดเที่ยงคืนนะคะ มาช่วยอุดหนุนแม่ค้าชาวสุราษฎร์กันนะคะ ที่อำเภอพูนพินค่ะ ตอนนี้ก็จะเจี๊ยวจ้าวหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในโซนอาหาร อันนี้ก็อบเส้นอบวุ้นเส้น แกงอะไรนะแกงเห็ด แตงโมไหมคะแตงโมเย็นๆ อันนี้ก็จะเป็นร้านกระเพาะปลาค่ะ น้ำส้มนะคะ คนก็จะเยอะประมาณนี้ กุ้งย่างค่ะ ไม่แพง อันนี้ก็จะเป็นร้านยำ ไส้กรอกนึ่งนะคะนี่ ใช่ใช่เนี่ย ซื้อดิ10 บาทอะ ห่อละ10 บาทเองขนมดู ขนมมาจากมาเลย อร่อยทุกอย่างเลยเนี่ยเคยซื้อป้าเคยซื้อไปกินแล้วอร่อยมาก อันนี้ก็คือชูชิ แม่ค้าเสียงน่ารักด้วย ยังมาทันนะเพื่อนๆมาทัน